หมอเพิ่งไปเปิดเจอนะคะคลิปของ Celine Dion ที่ทำเป็นสารคดีเป็น documentary ออกมานะคะ หลายคนรู้ว่า Celine Dion เนี่ยป่วยนะคะ เป็นโรคทางระบบประสาทที่เรียกว่า Stiff person syndrome นะคะอ่ะเดี๋ยวลองไปดูกันก่อน
What was happening to your voice when you were trying to sing and
It's like somebody's strangling you. It's like somebody's pushing your larynx, pharynx this way.
Oh.
So it's like you're talking like that and you cannot go high or lower. It gets into a spasm. It started here.
Yeah.
No, okay, it's going to be fine.
Yeah.
But it can also be in the abdominal, can be in the spine, can be in the ribs. 'Cause I'm your lady. So I had to, and you are my man. And then you panic. So more you panic, more you spasm, more you spasm, more you... And I went on stage,
Of course you did.
of course.
And?
And I started to sound more nasal.
Mm-hmm.
อันนี้มันเป็นโรคทางระบบประสาทคุณหมอจะเล่าคร่าวๆอธิบายให้ฟังแบบง่ายๆ ให้ทุกคนเข้าใจเพราะว่าคิดว่าหลายคนอาจจะอยากรู้ว่าเขาเป็นโรคอะไรนะคะ จริงๆโรค Stiff person syndrome เนี่ยเป็นโรคทางระบบประสาทที่หาได้ยากมากเลยนะ แล้วก็เกิดจาก autoimmune หรือคือระบบภูมิคุ้มกันทางร่างกายเนี่ยมันผิดปกติขึ้นมาเองนะคะ สาเหตุหลักเนี่ยนะคะเกิดจากการที่ผู้ป่วยเนี่ยมีตัวแอนติบอดีต่อเขาเรียกว่าตัว anti นะคะ GAD นะคะย่อมาจาก anti glutamic acid decarboxylase ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยไม่สามารถที่จะผลิตตัว GABA หรือสารสื่อประสาทตัวเนี้ยที่เรียกว่า GABA เนี่ยได้มากพอกระตุ้นให้กล้ามเนื้อของคนไข้เนี่ยค่ะมีการเหมือนกับ มันเกร็งขึ้นมาเองโดยที่อัตโนมัตินะคะไม่ได้สามารถควบคุมได้นะคะ ปกติโรคนี้เนี่ยอาการเกร็งของกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะเริ่มที่ศัพท์การแพทย์เขาเรียกว่า axial area นะก็คือตรงศีรษะแล้วก็ตรงลำตัวส่วนกลางนะคะ บางคนเป็นเยอะก็คือกระจายมาถึงบริเวณของต้นแขนต้นขาได้เลยนะคะ ก็ในคลิปคลิปหนึ่งของ Celine Dion นะเขาพูดว่ามันทำให้เขารู้สึกเหมือนปอดเขาก็ เกร็งแข็งไปด้วยเลยอะแล้วทำให้การร้องเพลงของเขาเนี่ยมันออกเสียงไม่ได้เหมือนเดิม มันก็มีบางรายงานที่บอกว่าสามารถที่จะสัมพันธ์กับคือกล้ามเนื้อของใบหน้า ก็อาจจะกระทบได้ หรือกล้ามเนื้อที่ในการออกเสียงอะค่ะตรงโซนของคอหอยข้างในอะค่ะ มันก็อาจจะกระทบได้ทำให้เขาออกเสียงไม่ได้เหมือนเดิม หรือร้องเพลงไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ ผู้ป่วยเนี่ยจะต้องเคลื่อนไหวช้าๆ ถ้าเกิดว่าเคลื่อนไหวเร็วๆ มันจะยิ่งเป็นการไปกระตุ้นให้กล้ามเนื้อเกิดการเกร็งขึ้นมาได้ทันทีบางทีเนี่ยเกร็งมากถึงขั้นกระดูกหักได้เลย หรือลำตัวบิดเบี้ยวได้เลยนะคะ
I had broken ribs at one point because sometimes when it's very severe, it can break some ribs as well.
Wait, a spasm so hard that it can break a rib?
Yeah. Mm-hmm.
คือเขาบอกว่ากล้ามเนื้อเขาเกร็งจนกระดูกซี่โครงหรือ rib อะกระดูกซี่โครงตรงเนี้ยมันหักเลยทีเดียวนะ แล้วก็ผู้ป่วยเนี่ยหลายๆคนเนี่ยจะมีสัมพันธ์กับภาวะของการชักเกร็งด้วยในคลิปนี้ก็ เกิดอาการเป็นเหมือนกับอาการชักอยู่อะน่าสงสารมากดูคลิปแล้วทรมานมากเลยนะคะ แล้วก็คลิปล่าสุดที่แฟนคลับไปถ่าย แล้วก็ให้กำลังใจ Celinedion ตอนที่ไปแจกลายเซ็นนะคะ ก็ดูแล้วแบบซึ้งมากเลยนะคะ
Don't cry.
Thank you for being the soundtrack to my life.
He's waited 30 years for this.
Could I get a photo?
Thank you.
Thank you so much, Celine.
ปกติแล้วเนี่ยโรคเนี้ย Stiff person syndrome เนี่ยมันก็มักจะสัมพันธ์กับโรคเบาหวานนะคะ โรคไทรอยด์บางอย่างที่เกี่ยวข้องกับทางด้าน autoimmune หรือที่เรียกว่าภาวะไทรอยด์อักเสบ thyroiditis นั่นเองนะศัพท์การแพทย์นะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยก็เจอในคนที่เป็นมะเร็งเต้านมแต่ว่าอันนี้เจอได้น้อยนะคะ
Know what I wanna do, and now you can show me, yeah. It's very difficult for me to hear that and to show this to you.
ดังนั้นเนี่ยเวลาเรา ตรวจคนไข้ที่มีลักษณะแบบนี้เราจะต้องเจาะเลือดดูหาสาเหตุ มีเบาหวานร่วมด้วยไหมมีในเรื่องของโรคไทรอยด์ร่วมด้วยไหมหรือแม้แต่เจาะน้ำไขสันหลังเพื่อดูว่ามันเป็นจากการติดเชื้อของน้ำไขสันหลังคือเป็นสาเหตุอื่นหรือเปล่านะคะ ต้องแยกโรคอื่นๆออกไปก่อนนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยก็เพื่อ confirm ก็จะต้องเจาะตัวที่เรียกว่าแอนติบอดี anti GAD ใช่ไหมอันนั้นต้องเจาะแล้วก็มันจะมีแอนติบอดีอีกตัวหนึ่งที่ก็ สัมพันธ์กับโรคนี้เหมือนกันแต่ว่าอาจจะเป็นส่วนน้อยกว่า GAD ก็คือเขาเรียกว่าตัว anti amphilysin นะคะอันนี้นอกจากนี้นะคะก็จะต้องทำ สแกนสมองนะ MRI หรือ CT brain นะคะแล้วก็บางคนก็จะต้องทำแกน CT ตรงบริเวณของช่องอกนะคะเพื่อดูว่ามีในส่วนของตัว tumor อะไรที่เป็นพวกกลุ่ม thymoma อะไรต่างๆ หรือเปล่า อันนี้ขอไม่ลงรายละเอียดนะคะ เรื่องของการรักษาเนี่ยก็หลักๆเนี่ยจะให้กินยาในกลุ่มของเบนโซไดอะซีปีนแล้วก็มีให้ยากันชักนะคะแล้วก็มีการให้ตัวยาบาโคลเฟนผ่านทางไขสันหลังนะคะในแง่ของการให้ IVIG ในแง่ของการ เปลี่ยนถ่ายเลือดหรือ plasmapheresis ก็สามารถทำได้หมอไม่แน่ใจเรื่องของการรักษาของ Celinedion ว่าเขาได้ทำอะไรไปบ้าง ต้องกลับไปดูสารคดีแบบเต็มนะคะ แต่คิดว่าก็น่าจะทำมาหลายอย่างแล้วล่ะนะคะ ตอนนี้ก็ดูอาการทรงๆนะคะสำหรับแนวโน้มของการเป็นไปของโรคแต่ขึ้นกับแต่ละคนเลยนะ บางคนก็ทรงๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆ อาการไม่ได้เยอะ บางคนก็เป็นมากขึ้นจนสุดท้ายแล้วเหมือนตุ๊กตาที่นั่งเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยแบบขยับแทบไม่ค่อยได้เป็นประมาณนั้น ตอนนี้Celinedionก็ยังเคลื่อนไหวได้ปกติยังพูดคุยได้ปกติ แต่เรื่องของการร้องเพลงก็ต้องเปลี่ยนวิธีการออกเสียงอะไรต่างๆ ตามที่เขาได้ให้สัมภาษณ์เพื่อให้สามารถที่จะกลับไปร้องเพลงได้เหมือนเดิมนะคะ เขาก็อยากกลับไปร้องเพลงเหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ Celinedion ด้วยนะคะสำหรับหลายๆคนที่อาจจะเคยเห็นข่าวติดตามข่าวตรงนี้นะคะลองไปดูสารคดีตัวเต็มนะคะแล้วก็ใครมีคอมเมนต์หรือความคิดเห็นอะไรก็ลองคอมเมนต์ลงมาด้านล่างนะคะ